โอเคครับผมก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเพื่อนพ้องน้องๆหนูๆกันอีกเช่นเคยนะครับผมตอนนี้เราอยู่กันในเกม Garena Free Fire กันอีกเหมือนเดิมนะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพามาทำการรีวิวกิจกรรมใหม่ที่อัปเดตเข้ามาในเกม Free Fire นะครับผมว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างนะแล้วก็มีของแจกฟรีอะไรบ้างนะครับ ก็ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ โอเคครับผมเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับในส่วนแรกนะครับของกิจกรรมที่อัปเดตเข้ามาใหม่นะครับเป็นกิจกรรม LESS is MORE นะครับผมยิ่งเพชรน้อยยิ่งซื้อเพชรในราคาถูกเติมเลย520เพชรนะครับเริ่มต้นที่35บาทนะเดี๋ยวเราเข้าไปดูนะครับผม ก็นี่ก็จะเป็นหน้าของกิจกรรมแพ็คเพชรสุดคุ้มนะครับมีระยะเวลา7วันนะครับผม ก็สำหรับกิจกรรมนี้ยิ่งคุณมีเพชรน้อยนะครับมากเท่าไหร่ยิ่งได้รับสิทธิ์ลดราคามากขึ้นนะก็สำหรับผมเนี่ยมีเพชรอยู่ 2,321 นะ ผมก็จะได้ส่วนลด ไป 20% นะครับก็จะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะ แต่สำหรับคนที่ไม่มีเพชรเลยนะครับมีเพชร0ถึง50เนี่ยก็จะได้รับส่วนลดนะครับในราคา 80% เลยนะครับผมถือว่าคุ้มกันเลยทีเดียวนะสำหรับใครที่ไม่มีเพชรก็มาเติมได้เลยนะ ก็เพียงเติมแค่35บาทเท่านั้นนะครับก็จะได้เพชรไปเลยนะครับถึง520เพชรนะถือว่าคุ้มมากๆเลยนะฮะ สำหรับระยะเวลากิจกรรมเนี่ยก็วันที่19นะครับถึงวันที่25มีนานี้เท่านั้นนะฮะรีบมาจัดกันนะครับผม โอเคผมก็เราจะเข้าไปดูในส่วนของกิจกรรมอื่นที่เหลือนะครับเป็นกิจกรรม Reload โหมดคนครูนะครับระยะเวลาวันที่16มีนานะครับถึงวันที่22มีนาคมนี้นะครับผมมือปราบอาหารแห่งเกาะสวรรค์เข้าไปดูซิ ก็จะเป็นกิจกรรมในเว็บนะครับล็อกเป้าเข้าชาร์จนะครับผมขั้นแรกเนี่ยเราจะต้องสุ่มนะครับเสียเพชรอีกแล้วนะ9เพชรนะครับครั้งแรกจะได้ส่วนลด 50% นะจาก19เพชรเหลือ9เพชรนะก็สำหรับของรางวัลในตู้นี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของ Ice Wall Hamburger นะครับผมเป็น Glue Wall Burger Bank นะครับ เป็น Ice Wall รูปแฮมเบอร์เกอร์นะแล้วก็จะเป็นในส่วนของชุดผู้ชายนะครับเป็นชุดเหมือนคล้ายๆชุดอาหารนะเป็นชุดฟาสต์ฟู้ดนะจะมีทั้งเฟรนช์ฟรายนะครับแล้วก็เบอร์เกอร์อยู่บนหัวนะ ถือว่าเท่มากๆนะครับผมใครชอบก็เข้ามาจัดกันได้เลยนะครับผม สำหรับตู้นี้ก็มีระยะเวลาถึงแค่วันที่ 22 มีนาเท่านั้นนะครับ รีบมาจัดกันนะฮะ แล้วเราก็เข้ามาดูในส่วนของตู้ Lucky Royale นะครับผมที่อัปเดตเข้ามาใหม่นะครับ ในวันนี้นะก็จะเป็นในส่วนของหมัดนะครับผม ในส่วนของหมัด Dagger Punch นะครับ ก็จะเป็นเหมือนมีดนะครับที่อยู่ตรงหมัดนะ เป็นคล้ายๆกาต้านะครับผม เป็นอาวุธของพวก Assassin นะ ใครที่เคยเล่นเกม Ragnarok เนี่ยจะรู้จักนะครับผม เป็นแบบอาชีพ Assassin นะฮะ ยกตัวอย่างง่ายๆก็คล้ายๆกับอาวุธของ Wolverine นะครับใน X-Men นะ แต่ว่าเป็นมีดนะครับติดอยู่ตรงมือนะครับผม แล้วก็เป็นเสียงชิ่งหน้าโคตรเท่นะ และที่สำคัญเนี่ยเป็น Limited Edition นะครับผม ในกิจกรรม Collab Free Fire X Assassin's Creed เท่านั้นนะ มันก็จะเหมือนกับหมัดของ One Punch Man เมื่อปีที่แล้วนะฮะ ที่ Free Fire ได้ทำการ Collab กับ One Punch Man นะ ก็หมัด Limited เนี่ยจะไม่สามารถนำกลับมาขายได้อีกครั้งหนึ่งนะครับผม ระยะเวลาเนี่ยมีแค่ 13 วันเท่านั้นนะฮะ ก็สำหรับใครที่สนใจเนี่ยต้องรีบมาจัดแล้วนะครับผม สำหรับใครที่ชอบของ Limited นะ และก็ราคาสำหรับเหมาตู้นี้นะครับอยู่ที่ 1,592 เพชรนะครับ เตรียมเพชรไว้ให้พร้อมนะฮะ แล้วผมก็เข้ามาดูในตู้ Lucky Royale อีกตู้หนึ่งนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของ Sky Wing นะครับ เป็นรูปมังกรนะครับผม เป็น skin มังกร Feral Electrosaur นะครับผม แล้วก็จะเป็นในส่วนของท่าทาง Dragon Rider นะครับโอ้โห โคตรเท่นะฮะ เป็นท่าทางเปิดตัวนะครับผม สวมใส่เพื่อแสดงเอฟเฟกต์พิเศษระหว่างค้นหาห้องในหน้าโปรไฟล์และหน้าประกาศ MVP นะฮะ ก็จะเป็นเหมือน สายฟ้านะครับ กลมๆโผล่มาตอนแรกนะฮะ แบบนี้นะครับผม แล้วก็จะเป็นมังกรนะครับผม เราขี่มังกรมานะ แล้วก็ลูบหัวมังกร นี่ โคตรเท่นะฮะ ก็สำหรับตู้นี้เนี่ย อยู่ในราคาที่ 1,882 เพชรนะครับผมก็เตรียมเพชรกันไว้ให้เรียบร้อยนะฮะผมใครที่สนใจนะ ถือว่าคุ้มนะครับสุ่มครั้งเดียวเนี่ยได้ทั้งสกายวิงนะ แล้วก็ท่าทางด้วยนะฮะ สำหรับระยะเวลาเนี่ยมีระยะเวลาแค่ 6 วันเท่านั้นนะครับผมสำหรับตู้ Lucky Royale ตู้นี้นะฮะโอเคนะครับผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวกิจกรรมใหม่ที่อัปเดตเข้ามาในเกม Free Fire ในรอบนี้นะครับผมก็สำหรับคลิปหน้าเนี่ยจะพาไปทำอะไร หรือว่าพาไปรีวิวอะไรที่เข้ามาใหม่ หรือจะพาไปสุ่มอะไรนะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวไปแล้วนะครับ บ๊ายบายจ้า แต่เดี๋ยวก่อนที่จะจากกันไปนะครับ ก็ขอขอบคุณน้องพัทราพรนะครับ ส่งโดเนทมา 5 บาทนะครับ บอกว่าให้ลุงนะ แล้วก็ขอบคุณน้องปรินนะครับ 4 บาทนะ แล้วก็น้องปรินอีก 4 บาทนะครับ แล้วก็น้องอภิสิทธิ์ 3 บาทนะครับ บอกว่าสู้ๆอย่าไปท้อนะครับผมขอบคุณมากเลยนะ